สวัสดีครับ ชื่อบุ๊กนะครับ มารุตจากสุวัชราครับ เป็นเจ้าของร้าน Better Store ครับ มันก็ไม่ใช่แนวอ่ะพี่ คือแบบซื้อแบบที่เราชอบที่เรารู้สึกว่ามันสวยอะไรครับ ซึ่งแบบก็ไม่จำกัดว่ามันต้องเป็นอะไร แต่ว่าแต่ไม้มันก็จะมีแบบหลายสไตล์ มีแบบว่าเป็นยุโรป เป็นไทย เป็นแบบ primitive ที่เป็นแบบบ้านๆอะไรเงี้ยครับ มันก็มีหลายแบบ แต่ส่วนใหญ่ก็หลังๆชอบไม้เป็นหลัก แต่ก็มีอย่างอื่นด้วยครับ ก็หลายแบบ ไม้เนี่ยไม้จริงนะครับ คือมันก็ทนทานกว่าวัสดุปัจจุบันนะครับอย่างเช่นไม้อัดหรือว่าอะไรเงี้ย แต่อย่างน้อยมันก็ทนน้อยกว่าเหล็กแน่ แต่ว่ามันก็แบบทน พอสมควรเลยครับ ซึ่งซึ่งมันขึ้นอยู่กับชนิดของไม้ด้วยครับ อย่างเราอยู่ในประเทศไทยเงี้ยไม้ที่แบบนิยมใช้ในเฟอร์นิเจอร์บ้านเราอย่างเช่นไม้สักไม้มะค่าอะไรเงี้ยมันก็จะทนกว่า สามารถทนต่อสภาพแบบหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวอะไรเงี้ยมันจะมันก็จะไม่มีแบบความเปลี่ยนแปลงมาก อย่างเช่นถ้าแบบเฟอร์นิเจอร์ยุโรปที่เอาเข้ามาเงี้ยพอแบบถึงหน้าฝนเงี้ยมันก็จะเป็นราเป็นอะไรเงี้ยครับ มันก็จะต้องมีวิธีการดูแลรักษาแบบแตกต่างกันอะไรเงี้ยครับ แต่โดยรวมแล้วมันก็ให้ความรู้สึกที่มันดูจริงดีครับ แล้วมันก็ดูอบอุ่นกว่าถ้าถามไม้เนี่ยมันก็มันเป็นวัสดุที่มันมีความสวยงามของตัวมันอยู่แล้วครับ ด้วยลายด้วยสีด้วย ด้วยชนิดของมันอะไรเงี้ยครับเพราะมันก็มีเฟอร์นิเจอร์ไม้แต่ละชิ้นก็ไม่เหมือนกันสีก็ไม่เหมือนกันเฟอร์นิเจอร์บางอย่างเขาก็เอาไม้ สองชนิดมาผสมกันเพื่อมันเป็นคู่สีต่างๆอะไรเงี้ยครับก็มีหรือว่าแบบลวดลายที่เขาแบบฝังลายเป็น inlay ลงไปอะไรเงี้ยครับมันก็มันก็จะมีหลายๆแบบ แต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็ คือมันค่อนข้างมีความสวยงามในตัวมันเองครับ ผมยังรู้สึกว่าเสน่ห์ของมันคือเวลายิ่งใช้ไปแล้วมันจะยิ่งสวยขึ้นด้วยซ้ำคือมันจะมี character ของมันขึ้นมาอย่างเช่นโต๊ะตัวหนึ่งเนี่ยครับถ้าเรานั่งใช้งานบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีความมันมีแบบ grain ของไม้ที่มันขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบ มันก็จะบอกแบบว่า คือมันสามารถเล่าเรื่องได้ในตัวมันโดยชิ้นงานมันเป็นเสน่ห์ของเฟอร์นิเจอร์ไม้ โดยส่วนตัวนะครับคิดว่าไอ้เฟอร์นิเจอร์ไม้เนี่ยมันให้ความรู้สึกทำให้ห้องมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับบางทีแบบว่าบ้านเนี้ยบๆแบบที่เต็มไปด้วยของดีไซน์เยอะๆอะไรเงี้ยครับมีเฟอร์นิเจอร์ไม้นิ่งๆเท่ๆสักอันนึงแล้วดูแบบผิวพรรณธรรมชาติไปวางไว้มันก็มันก็จะช่วยแบบเบรกความเลี่ยนนะครับแล้วก็ช่วยให้ห้องมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นได้ผมว่าผมแบบสมมติเวลาผมจัดร้านหรืออะไรเงี้ยผมก็จะใช้แบบว่าเออสมมติมุมไหนผมรู้สึกว่ามันแข็งๆผมก็จะหยอดของพวกนี้ลงไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับว่าช่วยได้